สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราช เป็นประจำทุกวันนะครับผม กับคลิปแนวทางนะครับผมฮานอยรวมนะครับ คลิปนี้ก็เป็นผลสรุปนะครับผมของฮานอยรวมนะครับวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดนะครับผมของเลขนาคราช แนวทางฮานอยรวมนะครับ ก่อนที่ไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับ รวย รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ฮานอยรวมวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับ ห้า กับ สอง นะครับ ปรากฏว่านะครับ ทั้ง ห้า ฮานอยนี้ ห้า มา หนึ่ง ครั้งนะครับผม ห้า มา หนึ่ง ครั้ง ส่วนรูดสองนั้นมาทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ มา สาม ครั้ง ตัวรูดก็ยังเดินดีอยู่นะครับผม ทีนี้มาดูครับผม เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติแล้วก็ วี พี นั้นนะครับผม เข้าตัวใดนะครับผม ตัวคู่วินจะเข้าไหมนะครับผม คู่เจาะจะเข้าไหมนะครับ ก็จะเห็นเห็นอยู่นะครับ แต่ก็มาทบทวนกันวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจครับผม ผลที่ออก แปด หนึ่ง สี่ เอ่อ แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก นะครับผม แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก ก็เข้าไปที่ หนึ่ง นะครับผม เข้าไปที่ หก นะครับผม สองเด้งนะครับ สองเด้ง ส่วนกาชาดครับผม ผลที่ออก ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ แปด นะครับผม เข้าไปที่รูดห้านะครับ บน นะครับ ได้หนึ่งเด้งนะครับ ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก แปดหนึ่งสองเก้าสอง นะครับ เข้าไปที่รูดหนึ่งบนนะครับ เข้าไปที่รูดสองบนนะครับ เข้าไปที่คู่เจาะนะครับผมหนึ่งสองบนนะครับ เข้าไปที่รูดสองล่างนะครับผม นะครับ สองรูดสองก็แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับผมแล้วก็มาเข้าคู่เจาะด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ได้ทั้งหมดนะครับผม นะครับได้สีเด้งนะครับผมสีเด้ง สีเด้งนี้นะครับตอนนี้เราต้องการนะครับห้าเด้งเป็นทุนนะครับในการลงทุนนะครับตอนนี้เราได้คืนมาแล้วนะครับมีสอง สาม นะครับเราได้กำไรอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับมีกำไรแล้วนะครับสองเด้ง ส่วนที่เหลือตรงนี้นะครับผม นะครับบวกได้สองนะครับ บวกได้สองคือมาจากตรงนี้นะครับหักออกไปห้านะครับ ห้าเด้งนะครับ นี่เราเหลือกำไรอยู่สองเด้งนะครับมาดูครับปกติแล้ว วี ไอ พี นะครับ แนวทางของเราจะมีกำไร มากน้อยเท่าใดนะครับผม ปกติครับผลที่ออก แปดเก้าเก้าเก้าเจ็ด ครับผม เข้าไปที่รูดเจ็ดนะครับผมได้หนึ่งเด้งครับผม นะครับหนึ่งเด้ง มาดู วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี ผลที่ออก สามเจ็ดสองหกหนึ่ง เข้าไปที่รูดเจ็ดบนครับ เข้าไปที่รูดสอง เข้าไปที่รูดสองนะครับผม บนครับผม เข้าไปที่คู่เจาะครับผม สองอ่าเจ็ดสองนะครับบน เข้าไปที่รูดหกล่างครับ เข้าไปที่รูดหนึ่ง ล่างครับ เข้าไปที่คู่เจาะหกหนึ่งครับ ได้หกเด้งนะครับผม วี พี วี พี หกเด้งนะครับ หกบวกสามเท่ากับเก้านะครับ หนึ่งถึงเก้าคือกำไรนะครับผม ลงทุนหนึ่งบาทก็ได้หนึ่งร้อยนะครับ นะครับ เพราะนั้นหนึ่งถึงเก้าคือผลกำไรในแต่ละวันนะครับ ก็มาดูครับผมว่า นะครับ ของเมื่อวานเป็นยังไงเมื่อวานก็เข้าไปสี่คู่เจาะนะครับผม กำไรก็หนึ่งถึงสิบเอ็ดครั้งนะครับวันนี้ก็เข้าไปสามคู่เจาะกำไรก็หนึ่งถึงเก้าครั้งนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดท่านผู้ชมท่านใดนะครับผม มีความสนใจนะครับผมอยากเข้ากลุ่มนะครับกับช่องเลขนาคราชนะครับ ก็ทัก ไอ ดี ไลน์ มานะครับ ชื่อ ช่องนะครับ ไอ ดี ไลน์ ว่าเล็กนครานะครับ นะครับ ฟรีนะครับผมฟรีนะครับผม ไอ ดี ไลน์ นะครับเล็กนครา เล็กเป็นชื่อเล่นของผมเองนะครับผมนครานะครับเป็นอีกชื่อหนึ่งของ นาคราชนะครับ รวมกันแล้วเป็นเล็กนาครานะครับ ทักมาได้เลยนะครับผมกลุ่มก็ยังไม่เต็มนะ วงเล็บครับผมฟรีตลอดชีพนะครับผม นะครับถ้าสนใจก็ทักเข้ามานะครับมาดูต่อครับผมวันที่นะครับผมวันที่ วันที่หกนะครับผมวันที่หก เลขราชวางอะไรไว้ให้นะครับ วันที่หกเลขราชวางไว้นะครับผมตัวรูด ก็คือหกกับศูนย์นะครับหกกับศูนย์ คู่วินครับผม สอง สี่ เก้าอ่าสอง สี่ แปด เก้านะครับ นะครับ คู่เจาะนี้นะครับผมคู่เจาะนี้สิบห้าคู่ สิบห้าคู่ก็ใช้ เน้นมาที่เฉพาะกิจนะครับกาชาดพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับผม สามารถนำไปใช้งานกับหุ้นรอบโลกได้ วิธีการนะครับเลขรหัสแนะนำเลยครับผม ใช้หกกับศูนย์เป็นตัวรูดนะครับ แต่เราจะรูดได้ทุกหุ้นไหม ไม่ควรนะครับควรนำไปนะครับหกกับศูนย์นี้นะครับไปเทียบเคียงกับอาจารย์สำนักอื่นท่านอื่นที่ท่านให้ นะครับหุ้นเฉพาะนะครับ อย่างเช่นให้ เช้านี้นะครับนี่อีเช้านี่อีบ่ายอะไรอย่างนี้นะครับผม มีศูนย์กับหกไหม ถ้ามีนะครับเราก็มาดูว่า โอกาสที่จะมาหกมาค่อนข้างสูง เรารูดหกไปแล้วบนล่างแล้วนะครับเราก็มาดูว่า ในกลุ่มสิบห้าคู่นี้มีหกตัวใดอย่างนี้หนึ่ง หก หก สี่ หก แปด หก ศูนย์ สอง หก หก เก้า หก เจ็ดนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ห้าคู่เจ็ดคู่อย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามาศูนย์ล่ะนะครับศูนย์ก็มีหก ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ก็มีห้าคู่นะครับ นะครับ วิธีการก็หวังว่า เอฟ ซี คงเข้าใจอยู่แล้วนะครับแต่เลขราชก็พยายามพูดนะครับเพราะบางคนนะครับผมบางท่านก็นะครับ การเสี่ยงดวงก็ต้องนะครับผมมี ระยะหวังผลนะครับ วิธีป้องกันนะครับและวิธีได้กำไรนะครับต้นทุนก็คือพยายามอย่าให้ต้นทุนหายไปนะครับ กำไรคือนำมากินมาใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ อย่างเลขราชบอกว่านะครับอย่างเนี้ยเข้าไปสิบเอ็ด หนึ่งถึงสิบเอ็ด หนึ่งถึงสิบเอ็ดเนี่ย หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งที่เป็นเด้งเนี่ยก็คือนะครับบาทละร้อยนะครับ ได้มาสองบาทก็สองร้อยก็เป็นค่าอาหารได้มาหนึ่งบาทก็เป็นหนึ่งร้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องว่าต้องมาได้ครบทั้งสิบเอ็ดเด้งนะครับนี่คือหลักการวิธีการของมันนะครับ อย่าเพิ่งไปพูดถึงลงทุนเยอะครับเราแค่บาทเดียวนะครับเป็นค่ากับข้าวค่าอาหารนะครับ ก็เราจะเห็นว่าเลขราชพูด นะครับผม ชี้ให้เห็นความจริงนะครับผม เอาละครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับผม ลองย้อนไปดูคลิปนะครับ หลังๆได้เลยนะครับว่า นะครับเป็นยังไงนะครับเข้าดีหรือเปล่านะครับเข้าดีหรือเปล่านะครับ นะครับ อยากให้เปิดใจนะครับผมเพราะเลขนาคราชเป็นช่องเล็กๆนะครับเป็นช่องเล็กๆที่ต้องการ นะครับกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านก็คือ การชมโดยไม่เลื่อนผ่านนะครับผม นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบอกต่อช่องเลขราชออกไปนะครับ เพราะเลขราชก็ยังไม่ผ่านกติกา YouTube อะไรนะครับ แต่การแนะนำตัวเลขหรือว่าการเชิญเข้ากลุ่มนี้นะครับผมเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับผม นะครับกติกาของ YouTube ก็มีกฎของของเขานะครับผม เราพูด มากก็ไม่ได้นะครับแต่ในกลุ่ม เราสามารถสอบถามแสดงความคิดเห็นได้นะครับโดยที่ไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อนหรือคนในกลุ่มเดือดร้อนนะครับถึงได้สร้างกลุ่มขึ้นมานะครับฉันพี่น้องกันครับฉันญาติมิตรพูดคุยนะครับเท่าที่เลขราชมีความรู้และให้สามารถให้ความกระจ่างได้นะครับ ซึ่งทุกท่านก็ต้องทราบว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าตัวใดจะมาเลขใดจะมานะครับ วิธีการและหลักการทั้งหมดนี้เป็นแนวทางนะครับถ้าเห็นดูย้อนหลังในคลิปแล้วนะครับผมว่าหลักการวิธีการที่เลขราชวางไว้นะครับเป็นแนวทางที่ดีที่เหมาะสม นะครับว่าควรจะติดตาม นะครับก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็เชิญครับผม ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ